มีสองอย่างที่ติดตัวเราไปตลอดคือความดีกับความชั่วเท่านั้นเองยึดมั่นมากก็ถูกมากยึดมั่นน้อยก็ถูกน้อยความดีที่เราทำจะหอมตามลมและถวนลมถึงระลึกอยู่เสมอว่าความดีสวยงามเสมอพูดดีอาจพบกับความสำเร็จพูดไม่ดีอาจพบกับหายนะคำพูดที่ไม่เป็นมงคลอย่าฟัง พราะอาจทำให้เราเป็นทุกข์ได้คำพูดที่เป็นมงคลควรฟังเพราะอาจทำให้เราเป็นสุขได้คนมองโลกในแง่ดีจะมีความสุขเข้ามาในชีวิตคนมองโลกในแง่ร้ายจะมีความทุกข์เข้ามาในชีวิตอุปสรรคเป็นเหมือนเงาที่มักจะใหญ่ตามความสำเร็จเพราะฉะนั้นคนแท้ไม่ท้อคนท้อไม่แท้ชีวิตที่ขาดเป้าหมายก็ไม่ต่างอะไรกับเรือ ที่ลอยเคว้งคว้างอยู่กลางมหาสมุทรที่ไม่รู้ว่าจะไปถึงฝั่งได้อย่างไรความทุกข์อยู่กับเราได้ไม่นานหรอกเดี๋ยวมันก็จากไปความสุขความทุกข์เป็นเพื่อนหยอกล้อก,กันเล่นอะไรที่ตัดสินใจลงไปแล้วจงยอมรับผลของการตัดสินใจนั้นว่าจะดีหรือร้ายเพราะกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วแต่สามารถเรียนรู้จากมันได้เรียนรู้ทุกอย่าง อย่างเข้าใจและเราจะไม่เป็นทุกข์